มาฟังคลิปเต็มกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการส่งยามาเกาหลี เพราะว่าตอนนี้ก็มีพี่น้องคนไทยเนาะครับเนาะ ถูกจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าส่งยาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า โรคคลายเครียด ยาแก้ปวด มาเกาหลี โดนตำรวจจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในที่คุมขังอยู่ 20 วันแล้ว ตอนนี้เป็นทุกข์มาก ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงว่าซั่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่าน ฟังคลิปแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปให้พี่น้องคนไทยเฮารู้นะครับ ว่ายาที่บ่ควรที่จะส่งมาเลย ก็คือยาเกี่ยวกับพวกโรคซึมเศร้า เขามองว่าเป็นยาเสพติด มันอยู่ในกลุ่มของยาเสพติด เป็นยาที่เจ้าต้องได้รับคำแนะนำจากหมอ หรือว่าต้องได้การจัดส่งจากหมอเฉพาะทางเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณจะไปหาซื้อตามร้านทั่วไปก็บ่ได้ แล้วจะให้ส่งมาข้ามประเทศมานี่ แฮ่งยากเลย ถือเป็นการเสี่ยงมากๆ เลยนะครับ ผมบ่แนะนำเด้อครับเด้อ ทางที่ดีถ้าผู้ใดยังกินยาอยู่นี่ ที่เขาต้องกินยาต่อเนื่อง อันนี้ผมเข้าใจว่า คุณกินยากับหมอประจำที่โรงพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้ว <coughs> อาจจะส่งมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเขาตรวจบ่เจอ มันต้องมีสักวันหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าคนไทยเขามองว่า มันเป็นยารักษาโรคเฉพาะ แต่เกาหลีเขามองว่ายาประเภทนี้ มันเป็นยาของกลุ่มของยาเสพติดนะครับ อันนี้กฎหมายไผกฎหมายมันเด้อครับเด้อ ผมแนะนำว่า ให้มีใบรับรองแพทย์มาจากโรงพยาบาล แปลเป็นภาษาอังกฤษ เอามาพร้อม แนบมาพร้อมนะครับ ถึงส่งมานะครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่แนะนำให้ส่งมาแหละ เพราะว่าย้านมันพลาดนะครับพี่น้อง ขนาดผมเอายามาให้เมียผมนี่ มันบ่มีใบกำกับนี่ ใส่ยาเป็นชุดมานี่ <coughs> ผมถูกตรวจอยู่ 20 นาที เอาผมนี่เจอมากับตัวผมแล้ว เรื่องยานี่สำคัญมาก เขากลัวว่าจะเป็นยาเสพติด เขาพากันมาตรวจผมสองคน สามคน สี่คนพร้อม พากันมากรีดเบิ่งเม็ดยาที่ผมเอาถือเข้ามาในเกาหลีนี่ เขาย้านว่าเป็นยาเสพติดครับพี่น้อง อันนี้ผมเตือนเลย ยาโรคซึมเศร้า ยาคลายเครียดพวกนี้ เขาบ่ให้ส่งมาเด้อครับเด้อ อันนี้ฝากแชร์จักหน่อยนะ เพื่อผลประโยชน์ของหมู่เจ้าเอง บ่อยากให้ผู้ใดพลาดอีก ในกรณีนี้ผมก็บ่รู้ว่าจะซ่อยได้จั่งใด ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นอยู่ เขาเจ้าโพสต์กันมา ว่าคนมีวีซ่านี่ ก็ถูกจับในกรณีแบบนี้ละ ส่งยาโรคซึมเศร้าเข้ามานี่ละ ถูกจับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเคลียร์กันแบบไหน แต่ว่าได้ยินว่าให้ทางบ้านไปเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลมา ส่งมาให้เพิ่นเคลียร์กันกับทางเกาหลี บ่รู้ว่าเคลียร์กันได้หรือยังบ่รู้นะครับ แต่กรณีอันนี้นี่เพิ่นว่ามาแบบผีน้อย กะบ่รู้ว่าสิซ่อยกันได้จังไดล่ะครับพี่น้อง เขามองว่าเป็นยาเสพติดแล้วก็ดีนะครับเด้อ อันนี้ฝากจักหน่อยนะ ถ้าจะส่งยาส่งหยังมาก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ปลอดภัยคือต้องส่งตามเพจ เพจที่เขาส่งเป็นเพจส่งโดยตรงจังซี่นะ เป็นคาโกงคาโก้พวกนี้ หมู่เจ้าจะส่งเพจไหนก็แล้วแต่ เขาจะรู้ ทางเพจเขาจะรู้ว่ายาอันไหนส่งได้ส่งไม่ได้ คืออย่างเพจที่ผมส่งมากับเขาประจำนี่ สองสามรอบมานี่ เขาจะรู้ว่ายาอันไหนส่งได้ ยาอันไหนส่งไม่ได้ ส่งได้หน่อยได้หลาย เขาจะรู้นะครับ แล้วเขาจะตรวจเช็คทุกอย่าง ถึงเจ้าจะห่อมาดีขนาดไหน เพจเขาจะเช็คทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของเพจเขาเอง เขาย้านปลอมแปลงหรืออีหยังส่งมายัดมาให้เพจเขาซวยนะครับ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าผมส่งของจากเพจไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ นะ ส่งกับเพจก็จะปลอดภัย แต่ว่าเขาก็ต้องเช็คคือเก่าว่าเจ้าเอายาประเภทไหนมา ยาอันใดที่ส่งบ่ได้เขาก็จะบอกนะครับเด้อ อันนี้ฝากจักหน่อย ถือว่าเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะ ถือผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ละ บ่อยากให้ผู้ใดพลาด บ่อยากให้ผู้ใดเสียโอกาสอีกนะครับเด้อ เงินทองก็แฮ่งหายาก แฮ่งมาเสียโอกาสแบบนี้ แล้วต้องมาโดนคดีแบบบ่รู้ตัว ทั้งๆที่มันเป็นยารักษาโรคของเฮา มันบ่แม่นยาเสพติด แต่เขามองเป็นยาเสพติดนะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวมีอันใดผมจะมาอัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปครับ อันใดซ่อยกันได้ก็ซ่อยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แชร์ได้นะครับเด้อ ผมเกือบบ่ได้ออกจากด่าน ตม. อันนี้บอกให้ฟังเลย จากประสบการณ์โดยตรง เขาตรวจเข้มมากเรื่องยา ผมบ่เว้าว่ายาอีหยังนะ เดี๋ยวจะมีคนมาด่ามาผมอีกนะ เคยมีคนเอามาเว้าเอาคลิป มาอัดคลิปว่าให้ผม ผมรู้ว่าว่าให้ผมอะละ แต่ผมบ่เอ่ยถึงเขาดอก จบกันไปแล้ว โอเค จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมาด่ามาผมอีก ข้อมูลไผข้อมูลมันครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แชร์ได้นะครับเด้อ